ก่อนหน้านี้ก็คือเป็นช่วงเวลาที่ถ่ายไม่ใช่ช่วงเวลาที่ออก
ใช่ครับ ใช่ครับก็เจอช่วงโควิดไปด้วยเจออะไรไปด้วย เบรกไว้
โมสค่ะจากเรื่องที่เกิดขึ้นที่ผีใช้ได้ค่ะในมุมของนักแสดงความรู้สึกเป็นยังไงบ้างคะที่แบบว่าจะได้ไปอยู่แล้วอ่ะ
อ๋อครับ อ๋อก็เสียดายแทนนักแสดงแล้วก็ทีมงานครับ แต่ว่าผมก็ได้รับข้อมูลมาแค่ประมาณหนึ่ง ส่วนรายละเอียดก็ถามทางค่าย185ฟิล์มดีกว่า ครับผมเสียดายเสียดาย
เรามีรู้ขั้นตอนกระบวนการในการที่แบบว่าจะเรื่องนี้จะได้ไปที่ออสการ์ยังไงบ้างไหมคะ
ผมไม่รู้เลยครับว่าขั้นตอนการส่งของเขามันเป็นยังไงบ้างครับเพียงแต่ว่าแค่ได้ทราบข่าวว่าแบบว่า เราได้เป็นตัวแทนประเทศเฉยๆครับก็เสียดายนิดนึง
เหมือนนานๆทีจะมีหนังไทยที่มีโอกาสได้แบบไปถึงระดับนั้น
ใช่ครับใช่หนังค่อนข้างมี potential มากก็ เรียกว่ายังไงอ่ะมันเป็นเหมือน มันมีเชื้อเพลิงจากการได้รางวัลที่คานมาแล้วเนาะมันก็ค่อนข้างมีความเป็นไปได้สูงที่จะไปเฉิดฉายในเวทีออสการ์ นะครับก็ คิดว่าก็เป็นบทเรียนที่ดีอย่างหนึ่งแล้วกันถ้ามองในแง่ดี ว่าแบบว่าการทำหนังที่ดีเนี่ย หนังผลงานเราดีแล้วมันอาจจะยังไม่จบการที่ต้องประคับประคอง ให้มันเดินทางไปที่ไหนเนี่ยมันก็เป็นเรื่องใหญ่อีกเรื่องหนึ่งเหมือนกัน
มันมี feel fail ไหมครับว่าแบบเฮ้ยทำไมเราถึงแบบว่าเกือบจะแล้วแล้วมันก็ต้องแบบว่าไม่ได้อะไรอย่างนี้
ก็ไม่ผมไม่ถึงกับ fail มากครับอาจจะเป็นเพราะว่า ผมรู้สึกอิ่มละจากคาน
อ๋อ
แต่ว่าก็ รู้สึกเสียดายแทน แทนคนอื่นๆแทนคนไทยมากกว่าที่แบบว่า หนังเรื่องนี้พอดีบังเอิญว่าได้เป็นเหมือนเป็นตัวแทนของประเทศเนาะ ก็เอาเป็นว่าเราเก็บเรื่องนี้เป็นบทเรียนที่ดีครับ
มีคุยกันในกลุ่มนักแสดงไหมคะว่าแบบว่าความรู้สึกอะไรเป็นยังไง
ความรู้สึกโดยรวมอาจจะตอนนี้ณตอนนี้ปัจจุบันยังอยู่ในช่วงงงอยู่ <laughs> ยังอยู่ในช่วงแบบว่า ไม่รู้ว่า จะตอบคำถามกับเพื่อนๆคนรอบตัวยังไงดีครับ
แล้วสุดท้ายแล้วมันก็คือ แรงที่เราทำออกไปแล้วนั้นมันไม่บั่นทอนเราแน่นอนแน่ใช่ไหม
ไม่บั่นทอนครับการที่เราได้รางวัลที่คานที่ผ่านมานี่ ถือว่าเป็นรางวัลที่สุดยอดมากๆเลยนะครับสำหรับ มันไปได้ไกลมากสำหรับหนังอินดี้เรื่องหนึ่ง
เรามีแผนต่อยอดจากหนังเรื่องนี้ไปแบบเวทีไหนยังไงอีกไหมคะนอกจากออสการ์
จริงๆแล้วหลังจากคานเนี่ยเรื่องนี้ไป ได้รางวัลแล้วก็อยู่ในเทศกาล ผมว่าหลายสิบเลยหลายประเทศเลยเพียงแต่ว่า นักแสดงไม่ได้ไปด้วยเฉยๆก็เลยอาจจะยังไม่ได้สามารถระบุจำนวนได้ว่าเป็นที่ไหนบ้างอะไรเงี้ยครับแต่ว่า จริงๆจริงๆอยากให้ทราบว่าหนังเรื่องผีใช้ได้ค่ะเนี่ย ไปสร้างชื่อเสียงให้ประเทศไทย
มาก
เยอะมากหลายทวีปมากๆหลายประเทศมากๆ
ถ้าเป็นไปได้อยากส่งสารอะไรถึงผู้ที่เกี่ยวข้องในการแบบเนี่ยเคสเนี้ยเป็นเคสตัวอย่าง
นำเสนอ เออ
อ๋อ ก็เป็นบทเรียนที่ดีอย่างหนึ่งสำหรับ อุตสาหกรรมหนังไทยแล้วกันนะครับแต่ว่าผมไม่ได้มองว่า สิ่งนี้เป็นจุดจบสักเท่าไหร่เพราะว่า ปีนี้หนังเรื่องผีใช้ได้ค่ะเนี่ยทำให้รู้ว่าจริงๆแล้วคนไทยเราอุตสาหกรรมหนังไทยเรามันเจ๋งมาก มันมีประสิทธิภาพสูงในตัวมันเอง เพียงแต่ว่าเราก็จำบทเรียนนี้ไปในอนาคตผมยังเชื่อว่า ในอีกปีข้างหน้าเนี่ยมันจะมีหนังไทยที่จะออกมาเฉิดฉายในเวทีต่างๆในแบบ international เยอะมาก
ค่ะ
พี่ก็ถามหน่อยแล้วเออเขาเรียกว่าการสนับสนุนของรัฐเราเนี่ยมันมีผลกับเหตุการณ์นี้ไหม
เหตุการณ์ที่ไม่ได้ส่งไปใช่ไหมครับ
ไม่ได้ส่งไป
อันนี้ผมไม่รู้เลยว่าผมไม่กล้าตอบว่ามัน
มันเกี่ยวกัน
มีกลไกการเกี่ยวข้องกันยังไงบ้าง
โอเคครับผมขอบคุณมากลูกขอบคุณครับอ่ะเดี๋ยวอินเสิร์ตก่อนให้พี่ก็ถ่ายรูปก่อนครับ
<chuckles> ขอบคุณมากครับ ครับ